คุณเคยรู้สึกกลัวเวลาต้องเจอกับคนที่มีพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าวไหม ไม่ว่าจะที่บ้านที่โรงเรียนหรือที่ทำงาน เรามีโอกาสเจอคนแบบนี้ได้ทุกที่ แล้วเราจะรับมืออย่างไร วันนี้ไปลองหาคำตอบกัน ไม่นานมานี้มีเหตุการณ์สะเทือนขวัญ คนร้ายบุกทำร้ายร่างกายเพื่อนร่วมมหาวิทยาลัย ในย่านของที่พักใกล้มหาวิทยาลัยแถวรังสิตเกิดผู้เสียหายมากขึ้นเรื่อยๆ มีการกระทำแบบซ้ำแล้วซ้ำอีกเกิดขึ้นกับบุคคลที่หลากหลาย ทั้งหมดนี้เกิดจากการระบายความตึงเครียด ความไม่ชอบ หรือความโกรธแค้นส่วนบุคคล นี่คือพฤติกรรมของคนที่มีความรุนแรงก้าวร้าวในระดับอันตราย ความรุนแรงก้าวร้าวสามารถกระทบจิตใจและร่างกายได้หลายด้าน ไม่ว่าจะเป็นทางกาย ใจสั่นหายใจไม่อิ่ม นอนไม่หลับ ทางอารมณ์ วิตกกังวล หดหู่ ท้อแท้ ทางการเรียนหรืองานไม่มีสมาธิประสิทธิภาพลดลง ทางความสัมพันธ์มีปัญหากับเพื่อนและครอบครัว เวลาที่ต้องเผชิญกับเหตุการณ์รุนแรง สมองเราจะเปิดระบบเตือนภัยอัตโนมัติ โดยตอบสนองออกมาได้ 3 แบบ Fight สู้กลับ เช่น ตอบโต้ Flight หนีให้ไว Freeze ชะงัก คิดไม่ออก ซึ่งทั้งหมดนี้เป็นกลไกธรรมชาติที่สมองใช้เพื่อป้องกันตัวเอง แล้วพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าวเป็นยังไง ทางกาย ขว้างปาของทำร้ายร่างกาย ทางคำพูดใช้คำพูดทำร้ายจิตใจหยาบคาย คนเหล่านี้มักมีปัญหาด้านความเห็นอกเห็นใจคนอื่น และมองว่าตัวเองต้องชนะคนอื่นเสมอ ถ้าเราต้องเจอคนแบบนี้ เราจะรับมืออย่างไร ลองใช้ 5 วิธีนี้ดู 1. ไปหลบในที่ปลอดภัย Keep safe ถ้าหลบออกจากสถานการณ์ได้ให้ทำทันที 2. รักษาระยะห่าง Keep your distance อย่าเข้าไปเผชิญหน้าถ้าไม่จำเป็น 3. ควบคุมอารมณ์ตัวเอง Keep your cool อย่าปล่อยให้อีกฝ่ายยั่วยุเราได้ 4. อย่ามองเป็นเรื่องส่วนตัว Depersonalize มองอีกฝ่ายในมุมที่เป็นเหตุเป็นผล จะช่วยให้เราควบคุมอารมณ์ได้ดีขึ้น 5. รู้สิทธิ์ของตัวเอง Know your rights เรามีสิทธิ์ปกป้องตัวเองและปฏิเสธความรุนแรง การเจอคนที่มีพฤติกรรมรุนแรงก้าวร้าว อาจเป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถที่จะเลือกที่จะไม่ตกเป็นเหยื่อได้ ถ้าสถานการณ์รุนแรงเกินไป อย่ากลัวที่จะขอความช่วยเหลือจากผู้เชี่ยวชาญนะครับ ถ้าคุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้ แชร์ประสบการณ์ของคุณในคอมเมนต์ หรือถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ แชร์ให้เพื่อนของคุณดูด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่ใน EP หน้า สวัสดี